ในส่วนของสถานการณ์โควิด
ครับ
สิบเก้า กันบ้างนะคะแน่นอนว่าหลายๆคนเฝ้าติดตามข้อมูลในเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ครับผม
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ยังคงพบผู้ติดเชื้อเป็นตัวเลขที่สูงนะคะ ส่วนจังหวัดอื่นๆก็มีการรายงานพบผู้ติดเชื้อเช่นเดียวกันค่ะ มาดูในส่วนของตัวเลขนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นข้อมูลในวันนี้ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชียงใหม่มีการรายงานพบผู้ป่วยนะคะ ติดเชื้อเพิ่มเติม เก้าสิบเอ็ด ราย ยอดสะสมตอนนี้ สามพันสองร้อยยี่สิบสี่ รายค่ะ จังหวัดเชียงรายนะคะ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มในวันนี้ สามสิบสี่ ราย ยอดสะสม สองร้อยแปดสิบเอ็ด รายค่ะ ที่จังหวัดลำปางนะคะ เพิ่ม ห้า รายค่ะ ยอดสะสมตอนนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย ส่วนจังหวัดพะเยาเองนะคะ วันนี้เพิ่มเติม สอง รายค่ะ ยอดสะสมตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง รายค่ะ
ส่วนที่จังหวัดลำพูนนะครับวันนี้มีเพิ่มมาเจ็ดรายด้วยกันนะครับสะสมอยู่ที่สองร้อยสามสิบแปดรายจังหวัดแพร่วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มสองรายสะสมอยู่ที่หกสิบเจ็ดรายครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งรายสะสมอยู่ที่สามสิบห้ารายและจังหวัดน่านวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเจ็ดรายนะครับมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่เจ็ดสิบสามรายด้วยกันครับ
ค่ะ จากสถิติในวันนี้ก็พบว่าในแต่ละจังหวัดมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ ใช่
ทุกจังหวัดเลยนะคะ ยังไงก็ต้องบอกว่าเราต้องเฝ้าติดตามข้อมูลและที่สำคัญไม่ประมาทตั้งการของเราให้สูงมากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับผม ครับผม